โกโก้นี่ โกโก้
อย่าตามมานะ
อ้าวโกโก้
ได้ขาเทียมเร็วจัง สั่งพิเศษใช่ไหมเนี่ย ฮะ
เป่าเป้ยเป็นน้าของเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องใช้ขาเทียม
คุณว่าอะไรนะ คุณรู้แต่แรกทำไมไม่บอกฉัน
เขาไม่อยากให้ใครรู้
มันก็จริงอะ ถ้าไม่เพราะเรื่องรถชนฉันคงไม่รู้เรื่องอะไร แล้วมันเกิดเรื่องอะไรเหรอ ทำไมเขาถึงเสียขาข้างหนึ่ง ขาโกโก้ขาดตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เมื่อ5 ปีก่อน
เพราะการสืบคดีใช่ไหม
ใช่ ตอนนั้นเขาจะไปเอารถ
ไอ้สารเลว
ไม่รู้ทำไมรถถึงระเบิด ขาขวาของเขาถูกล้อทับ ขาขวาของเขาบาดเจ็บสาหัสมาก หมอบอกว่าต้องตัดขาเพื่อรักษาชีวิต
แล้วอยู่ดีๆทำไมรถถึงระเบิดแล้วคะ
เขาไม่ยอมพูด พ่อแม่ของเขาก็ไม่รู้ โกโก้ไม่ชอบให้ใครพูดถึงเรื่องนี้ ฉันก็ไม่กล้าถามเขา